เริ่มต้นกันที่ชีวิตวัยเยาว์เลยนะคะ ท่านเกิดปี 2495 ที่กำปงจาม เป็นลูกชาวนา
ครับกำปงจาม
แต่ก็มีความมุ่งมั่นเรื่องเรียนมากนะคะ ถึงขนาดเดินทางเข้าพนมเปญมาเรียนหนังสือ ต้องไปอาศัยอยู่ที่วัดเนี่ยกวร
อือหือ ก็คือใฝ่เรียนรู้มาตั้งแต่เด็ก แต่ชีวิตก็มาถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เพราะการเมืองในยุคนั้น ใช่ไหมครับ โดยเฉพาะรัฐประหารปี 2513
ถูกต้องค่ะ ตอนนั้นสถานการณ์มันวุ่นวายมากจริง ๆ ค่ะ สงครามเวียดนามก็ลามเข้ามาในกัมพูชาด้วย การรัฐประหารโค่นสมเด็จสีหนุไปนี่เป็นเรื่องใหญ่ เพื่อต่อต้านรัฐบาลลอนนอลที่อเมริกาหนุนหลังอยู่ ก็คือเปลี่ยนจากนักเรียนไปเป็นนักรบเลยค่ะ ณ จุดนั้น
เป็นเส้นทางที่พลิกผันมาก แล้วจากตรงนั้นก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับเขมรแดง
ในช่วงแรกของการต่อสู้ก็เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาหรือเขมรแดงนี่แหละค่ะ แล้วก็เติบโตในสายทหาร
แต่พอเขมรแดงยึดอำนาจได้ในปี 2518 สถานการณ์มันเปลี่ยนไปอีกทางเลย
เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ กลายเป็นยุคที่มืดมนมาก การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ความโหดร้ายต่างๆ ที่เกิดขึ้น แล้วก็มีความขัดแย้งภายในกลุ่มผู้นำเองด้วย
อือฮึ
ทำให้ท่านเริ่มเห็นความจริงที่มันน่ากลัวจนต้องตัดสินใจครั้งใหญ่อีกครั้ง
ก็คือการหนีไปเวียดนามในปี 2520
ใช่ค่ะ หนีข้ามแดนไปเวียดนามเลย
แล้วการไปเวียดนามครั้งนั้นกลายเป็นเหมือนบันไดอีกขั้นสู่อำนาจของท่าน
มองแบบนั้นก็ได้ค่ะ เพราะที่เวียดนามท่านก็ได้ร่วมมือกับชาวกัมพูชาพลัดถิ่นคนอื่น ๆ แล้วก็ที่สำคัญคือกองทัพเวียดนาม
ครับ จนนำไปสู่การที่เวียดนามบุกเข้ามาโค่นล้มเขมรแดงในปี 2522